สวัสดีครับ พบกับ อู บี พี Auto Service นะครับ วันนี้ก็เป็นการติดตั้งระบบแก๊ส รถยนต์ Mitsu Pajero วี หก นะครับ ตัวนี้ หก สูบนะครับ ค่อนข้างที่จะ เปลืองน้ำมันมากนะครับ ก็จึงทำการติดตั้งระบบแก๊สเพื่อประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ ครึ่งต่อครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยุโรปแก๊สนะครับ ที่จะติดตั้งกับรถรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อี จี Advanced นะครับ Advanced สี่สิบแปดขีดหก ครับ แล้วก็เป็น มอต้ม Magic Glow หัวฉีด อี จี สองพัน ตัวนี้ก็ มีฟังก์ชัน Auto Adaptive แล้วก็ ฟังก์ชัน โอ บี ดี ทู นะครับ สามารถที่ปรับจูนอัตโนมัติตลอด <coughs> เส้นทางที่เราใช้งานนะครับ ก็ปรับแต่งอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ สำหรับถังใต้ท้องรุ่นนี้ก็จะใช้เป็นถังโดนัท เป็น ไซส์ ห้าสิบสี่ ลิตรนะครับ ก็จะพอดีกับ ที่ยางอะไหล่นะครับ ไม่ห้อยจนเกินไปแล้วก็ ทำให้จุแก๊สได้พอประมาณนะครับ ส่วนตำแหน่งหัวฉีดแล้วก็หม้อต้มนะครับ ก็จัดวางให้อยู่ตำแหน่งที่ตรวจเช็ค เช็ครั่วได้ง่ายนะครับ สำหรับสวิตช์นะครับ ก็มีช่องว่างอยู่แล้วก็ติดตั้งตำแหน่งที่ว่างได้เลยนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ เช็ครั่วนะครับ แล้วก็การยึดแน่นสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ มันคงแข็งแรง แล้วก็ทำให้ อุปกรณ์ ที่ติดตั้งอยู่นะครับ ไม่ ไม่กระทบกระแทกหรือไม่สั่นสะท้านนะครับ แล้วก็ ตัวอุปกรณ์วาล์วอัตโนมัตินะครับ สามารถที่จะเช็ครั่วได้สะดวกนะครับ สำหรับใครที่สนใจติดตั้งระบบแก๊สของ Mitsu Pajero วี หก นะครับ ติดต่อที่ อู บี พี Auto Service นะครับ สามารถที่จะเลือกชุดติดตั้งแล้วก็สอบถามเรื่องการติดตั้งได้นะครับ ที่ อู บี พี Auto Service สำหรับ Pajero วี หก นี้ก็ ติดตั้งเสร็จก็มีการปรับจูนเสถียรดีนะครับ สนใจติดต่อที่ อู บี พี Auto Service ได้เลยนะครับ